อยากเห็นเขาเติบโตไปเรื่อยๆจริงๆอะค่ะ ก็ขอบคุณที่เขาคอยดูแลเราตลอดค่ะ ก็เขาก็เป็นคนน่ารักก็คือก็อยากให้เขาดูแลกันไปเรื่อยๆแบบนี้ ก็อยากบอกว่ารักเขาเหมือนกันค่ะ
ในค่ำคืนที่ไม่มีดาวบนฟ้า เป็นค่ำคืนที่แสนจะธรรมดาบรรยากาศรอบตัวไม่ค่อยช่วยฉัน เลย อยากจะดึงมือเธอมากุมเอาไว้ บอกว่ารักเธอมากมายแค่ไหนแต่ว่าฉันก็ไม่เคยได้พูดไป เพราะปกติฉันพูดไม่ เก่งเธอก็คงจะรับและรู้เรื่องนี้ดีกว่าใคร ใคร ผลที่ฉันไม่พูดอะไรที่หวานซึ้งหรือกินใจอย่างใครเขา เพราะฉันคิดว่าเพลงรักที่มอบให้เธอนั้น มันควรจะมีได้แค่เพลงเดียวเท่านั้นพอ หากว่ามีมากเกินไป คำหวานซึ้งใดๆอาจจะทำให้ความหมายน้อยลงไป อยากให้รู้
ให้เราสื่อสารผ่านดวงตา ทุกครั้งที่มองกันให้เธอรับและรู้ไว้ว่าฉันไม่เคยหายไปดาวบนฟ้าที่เลือนลาง เพราะแสงของเมืองใหญ่แต่ว่านั้นไม่เคยจะไปไหน
เพราะปกติฉันพูดไม่ เก่งเธอก็คงจะรับและรู้เรื่องนี้ดีกว่าใคร ใคร และเหตุผลที่ฉันไม่พูดอะไรที่หวานซึ้งหรือกินใจอย่างใครเขา เพราะฉันคิดว่าเพลงรัก ที่มอบให้เธอนั้น มันควรจะมี
เป็นระยะเวลาที่เรารู้จักกันมานานนะครับ ก็ผ่านอะไรมาด้วยกันหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์หรือมีปัญหาอะไรก็จะคอยอยู่เคียงข้างกันเสมอ ก็อยากขอบคุณเขาที่ คอยอยู่ข้างเรานะครับ มีอะไรคอยช่วยเหลือเรา ไม่เคยทิ้งเราไปไหน นะครับ ก็คือผมรักผู้หญิงคนนี้มาก
รู้สึกซึ้งเหมือนเมื่อก่อนถึงไม่ค่อยได้พูดไป แต่ว่า ในใจ คนคนนี้รักเธอมากกว่าผู้ใด อยากให้
ค่ะงั้นแจมก็ขออวยพรให้พี่ทั้งสองคนนะคะ คือมีความสุขมากๆ แล้วก็มีหลานให้คุณอมพรก็คือพี่เล็กเร็วๆ เพราะว่าพี่เล็กบ่นว่าอยากได้หลานแล้ว
พ้นไป ฉันที่อยู่ตลอ
พวกเราสองคนนะครับขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับที่ว่าร่วมมาเป็นสักขีพยานในวันสำคัญของพวกเรานะครับ
ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ของหนูแล้วก็ของปันด้วยนะคะที่ อบรมเลี้ยงดูเรามาอย่างดีค่ะก็วันนี้ถือเป็นภาพที่ประทับใจแล้วก็สวยงามรายล้อมไปด้วยบุคคลที่รักเราแล้วก็คนที่เรารักจริงๆค่ะขอขอบคุณทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้าพูดบ่อยๆครั้ง กลัวเธอจะไม่รู้สึกซึ้ง ก่อนเธอไม่ค่อยได้พูดไป แต่ว่าข้างในใจ คนคนนี้รักเธอมากกว่าผู้ใด อยากให้รู้